กมธ.นิรโทษกรรมถกนานสามชั่วโมงยังไร้ข้อสรุปโยนอนุกมธ.พิจารณาอีกรอบก่อนเคาะอีกครั้งวันที่หกมิถุนายน เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่รัฐสภาผู้สื่อข่าวรายงานถึงผลการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัติ พรบ นิรโทษกรรมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายชูศักดิ์สิรินิลสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเป็นประธานนัดพิจารณาแนวทางการตราพรบนิรโทษกรรม โดยกำหนดให้ลงมติในประเด็นคณะกรรมการกลั่นกรองคดีที่ได้นิรโทษกรรมและนิยามของคำว่าแรงจูงใจทางการเมืองโดยที่ประชุมใช้เวลาพิจารณาร่วมสามชั่วโมงแต่ไม่มีข้อสรุปในประเด็นที่กำหนดไว้ในวาระการประชุม นายนิกรกล่าวว่ากมธ.ยังไม่มีข้อสรุปใดและให้อนุกรรมการนำความเห็นกมธ.ที่หารือไปปรับปรุงก่อนนำเสนอมายังกมธ.ในวันที่หกมิถุนายนอีกครั้งคาดว่าจะมีข้อยุติ อย่างไรก็ตามการหารือของกมธ.ยังไปไม่ถึงประเด็นของการนิรโทษกรรมคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นายนิกรกล่าวต่อว่าสำหรับวาระพิจารณาของกมธ.ในสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องที่ต้องพิจารณาคือนิยามของคำว่าแรงจูงใจทางการเมืองการนิรโทษกรรมโดยใช้รูปแบบคณะกรรมการ มาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำคดีฐานความผิดหรือการกระทำที่จะได้รับการนิรโทษกรรม กระบวนการสร้างความสมานฉันท์อาทิการล้างมลทินการคืนสิทธิและการยอมรับผิดและการให้อภัย ด้านนายยุทธพรอิสรชัยประธานอนุกมธ.ศึกษาและจำแนกการกระทำเพื่อประกอบการพิจารณาแนวทางการตราพรบนิรโทษกรรมกล่าวว่าการประชุมได้พิจารณารายงานของอนุกมธ.และมีความเห็นให้ไปปรับปรุงในส่วนของกรรมการกลั่นกรองคดีในองค์ประกอบเพราะอนุกมธ.เสนอให้มีกรรมการที่ประกอบด้วยบุคคลที่มีตำแหน่งในสภาเช่นประธานสภาเป็นประธาน ประธานวุฒิสภาเป็นรองประธานแต่ที่ประชุมเห็นว่าควรเพิ่มสัดส่วนของฝ่ายบริหารด้วยเพราะอาจเกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณ ทั้งนี้ เดิมอนุกมธ.เสนอให้มีนายกรัฐมนตรีด้วยแต่ได้ปรับแก้ไขรวมถึงกรรมการส่วนของศาลยุติธรรมที่ถูกทักท้วงว่าไม่ควรมีเพราะอาจเกิดความขัดแย้งได้ นายยุทธพรกล่าวอีกว่าสำหรับคำนิยามนั้นยังมีประเด็นให้ปรับปรุงเล็กน้อยโดยวางกรอบของหลักการคือเป็นการกระทำที่มีเหตุจูงใจทางการเมืองซึ่งรายละเอียดนั้นอนุกมธ.จะหารือกันในวันที่ห้ามิถุนายนก่อนจะเสนอให้กมธ.ชุดใหญ่พิจารณาวันที่หกมิถุนายน.